วัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะมาพบกันใน1 EP นะจ๊ะพี่จ้ะสแกน QR Code นะคะพี่เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ขา98ล้านนัดพระเครื่องนะคะ062-617-2609นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ จ้าพี่มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะจ๊ะพี่จ๋าชิ้นแรกเป็นกิ่งนะคะพี่พระกริ่งชินบัญชรนะคะพี่ขาของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะแล้วให้พี่ดูชัดๆนะคะพี่นี่พระกิ่งนะคะพี่อันนี้หลวง ปู่โต๊ะก่อนค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะก่อนนะดูผิดต้องขออภัยนะอันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่จ๋า สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะพี่ขาค่ะ ใต้ฐานนะจ๊ะพี่ใต้ฐานจะมีโค้ดแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นทองคำนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋ากล่องนี้นะจ๊ะพี่ 1,500 ค่ะพี่ขา 1,500 นะได้ไปพร้อมกล่องเลยนะจ๊ะพี่พร้อมกล่องสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่กทมนะคะพี่ปี22จ้ะ83ปีนะจ๊ะพี่นี่ของหลวงปู่โตนะคะกล่องกำมะหยี่สีเลือดหมูสวยมากจ้ะพี่ต่อมานะคะอันนี้ไม่ผิดละต้องเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่กรรมการนะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมเนาะกรรมการจ้ะ พี่ชมดูนะคะ นี่จ้ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ใต้ฐานนะคะพี่ใต้ฐานมีโค้ด19นะจ๊ะพี่เป็น number เป็น19นะคะพี่นี่จ้ะเป็นทองคำ 96.5% นะคะแบบนี้เลยนะคะพี่ก้นทองคำหนาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา จ้ะ 1,500 เช่นกันนะคะพี่ราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะตอนแรกนั้นไลฟ์ไป 1,800 นะลดลงมา300แล้วราคานี้ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่จ้ะพี่ต่อมานะคะมาชมนี่จ้ะพี่ เหรียญแจกชาวเขานะจ๊ะพี่อันนี้ได้มาใหม่นะคะได้มาใหม่นะคะพี่เป็นแจกชาวเขานะคะพี่ขาด้านข้างเป็นแบบนี้นะ จ้ะ132744นะคะพี่132744นะคะ number นะพี่นะนี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่กล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะจ๊ะพี่นี่แจกชาวเขานะคะพี่ขา แป๊บนึงนะคะพี่ จะซูมให้พี่เห็นนี่จ้ะชัดไหมแจกชาวเขาภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมนัดได้นะคะ 1,200 นะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่มาชมพระองค์ละ600กันนะจ๊ะจ้าพี่องค์ละ600นะจ๊ะพี่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเดิมจ้ะ พนมรอบนะจ๊ะพี่จ๋าเนี่ย กุวัดพนมรอบนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ นี่นะจ๊ะพี่ จ้า600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะองค์ที่1นะมี2องค์นะจ๊ะพี่องค์ที่2นะคะพี่หา สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า600นะจ๊ะพี่600บาทนะจ้าพี่ต่อมานะคะพี่เป็นปักน้ำนะจ๊ะพี่ ปักน้ำนะคะพี่ขานี่สวยงามแบบนี้เลยพี่ เก่าๆเดิมๆเลยพี่นี่ฟิล์มถุงไว้กลัวเสียหน้าพระนะจ๊ะพี่600เช่นกันจ้ะพี่จ๋า600เช่นกันจ้าต่อมานะจ๊ะพี่เป็นปักน้ำเหมือนกันนะจ๊ะพี่แต่องค์นี้เลี่ยมมาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเลี่ยมมาเลยวันนี้ปล่อยราคาเดียวกันเลยจ้ะพี่600เท่านั้นวันนี้ขออนุญาตนะคะพี่องค์ละ300ไม่มีนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ600จ้ะต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้าเบี้ยแก้นะคะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่ ถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะ600เท่านั้นจ้ะพี่สวยงามจ้าพี่จ๋า600บาท ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่ หลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่ ถักเชือกมาเดิมๆแบบนี้เลย เสื้อเกราะฝั่งธนนะคะพี่ขานี่จ้าเก่ามากจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้าพระ600พี่สามารถจับคู่ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่จ้ะ หลวงปู่เผือกนะคะพี่หล่อโบราณหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะจ๊ะพี่จ๋านี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ600บาทจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่พิมพ์นี้มีหมวกข้างบนด้วยค่ะเหมือนมีปกอะจ้ะพี่มีปกเหมือนกับเป็นงูอยู่ข้างบนนะจ๊ะพี่จ๋า นี่จ้ะนี่สวยงามแบบนี้นะจ๊ะ จ้าพี่600บาทจ้า ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นนี่จ้าพระมเหสวนนะคะพี่เนื้อชิ้นนะคะพี่ขานี่ เนื้อชิ้นเงินนะ600บาทจ้าพี่จ๋า600บาทนะจ๊ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ้าพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่ผงพายกุมารนะคะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมผงพายกุมารนะจ๊ะด้านหลังนะจ๊ะมีพระสมเด็จอยู่ด้วยนะจ๊ะพี่เล็กๆนะถึง3องค์นะคะ นี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินมาเรียบร้อยแล้วอ๋อไม่ใช่พี่ใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะขึ้นคอได้เลย600บาทจ้าพี่จ๋าล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่ล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่เป็นภาพถ่ายนะคะมีประหลอดนะคะพี่นะจะเอียงให้พี่ดูนะนี่ประหลอดฟองแบบนี้เลยนี่ ไม่ใช่กระดาษนะพี่มีประหลอดนะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ ประหลอดจะวิ่งแบบนี้สะท้อนแสงแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้า องค์นี้นะจ๊ะจากข้างหลังมีตาวัดแบบนี้นะจ๊ะเป็นรูปช้างนะจ๊ะเป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะนี่จ้ะพี่องค์นี้นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าองค์นี้600บาทเท่านั้นต่อมานะคะพี่จะไปที่องค์ละ700แล้วนะจ๊ะพี่เริ่มที่ชุดนี้ก่อนนี่เป็นเจ้าสัวนะคะพี่เนื้อนวะนะ หลวงปู่บุญปี3แป๊บนึงนะคะพี่ขอดูก่อนปี35นะจ๊ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยได้มาถึง2กล่องนะคะพี่ท่านใดชอบนะได้มาถึง2กล่องนะคะพี่นี่2กล่องแบบนี้เลย อันนี้กล่องที่1นี้มีโค้ดนะคะพี่สวยงามเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่แบบนี้เลย จ้ะพี่ กล่องที่1นะจ้ะพี่ กล่องที่2เป็นกำมะหยี่สีแดงนะคะพี่น่าเก็บทั้ง2กล่องเลยนะจ๊ะพี่ นี่สวยงามนะจ๊ะพี่จ๋าสวยมากเลยนี่พี่สวยมากเลย สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่สวยแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า อ่ะกล่องละ700นะคะพี่รับ2กล่องนะคะพี่ นี่สวยงามแบบนี้นานๆได้มานะคะพี่นี่เหมาบ้านได้มาแบบนี้เลย สวยมากพี่2กล่องกล่องละ700นะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่ขาชมเหรียญนี่จ้ะพี่เหรียญฉลุนะคะพี่ เหรียญฉลุนะเป็นหลวงปู่ทวดข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะเป็นพิมพ์เศียรโตนะพี่เนาะนี่หรือหัวโตนะจ๊ะขออนุญาตพูดแบบนี้เนาะ นี่จ้ะเก็บใส่ถุงฟิล์มไว้อย่างดีเลยค่ะพี่700จ้ะพี่700นะจ๊ะพี่700เนื้อสวยๆเยอะนะจ๊ะ700ชินราชจ้ะพี่จ๋าชินราชนี่จ้าอินโดจีนพิมพ์แต่งออกวัดสุทัศน์นะคะพี่ขาเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ใต้ฐานเป็นโค้ดแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้ะพี่ขา700จ้ะพี่700นะจ๊ะ700บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า นี่พระครูวิบูลย์นะคะพี่หล่อโบราณนะพระครูวิบูลย์นะคะพี่ปี05นะคะ ปี05หรือปีเนี่ยพี่ดูดิหรือว่าปี00หรือ2500เนี่ยจ้ะพี่ไม่มั่นใจนะจ๊ะพี่700เช่นกันจ้ะพี่700เช่นกันนะจ๊ะชมชัดๆกันไปเลยนะพี่นะ700เช่นกันนะ จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นพระกิ่งไพลีนะจ๊ะพี่พระกิ่งไพลีนะจ๊ะพี่ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพระกิ่งไพลีนะจ๊ะพี่องค์นี้นะ700เช่นกันนะจ๊ะพี่700เช่นกัน ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ตรงคอสวยมากมีเส้นคอด้วยนะจ๊ะ จ้ะพี่ ถ้าแม่ค้าพูดเร็วไปนัดพูดเร็วไปต้องขออภัยพี่นะคะใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้จ้ะพี่สวยงามแบบนี้จ้ะพี่ จ้ะ700เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า700ต่อมานะคะพี่ นี่จ้ะ เป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาปิดตาหลวงพ่อเดิมนะเขี้ยวแกะปิดตานะคะพี่เลี่ยมมาขึ้นคอได้เลย700เท่านั้นจ้ะพี่700แล้วก็นี่ค่ะพี่ขานี่งาแกะนะคะพี่เป็นงาแกะหลวงพ่อน้อยนะคะเป็นราหูนะจ๊ะพี่มีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้เลย สวยงามมากเลยค่ะพี่มีชื่อบอกด้วย700เท่านั้น EP นี้ลดสุดๆเลยนะจ๊ะพี่เสือกวักค่ะพี่ขาเสือกวักนะคะนี่เสือหน้าแมวนะคะพี่กวักเงินกวักทองกวักโชคลาภนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อปานนะคะพี่ก้นกลมกิ๊กเลยนะจ๊ะพี่สวยงามจ้ะ700นะคะพี่พีนี้ขอ700นี่จ้ะพี่ กุมารนะคะหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่เป็นกระไหลทองนะคะพี่ขา กุมารน้อยนะคะพี่มาพร้อมตลับเลยนะคะพี่700เท่านั้นจ้ะพี่700นะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ นี่จ้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่05นะจ๊ะพี่เลี่ยมมาขึ้นคอได้เลยใส่ตลับมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงาม700เท่านั้นจ้ะพี่700เหรียญนะจ๊ะพี่ เหรียญกระไหลทองนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะใส่ตลับเงินชุบนาคนะจ๊ะพี่ อันนี้900นะจ๊ะพี่ขอที่900นะจ๊ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่ วัดสุทัศน์นะคะพี่ขานี่วัดสุทัศน์นะสวยๆนะใส่ตลับทองจิวเวลรี่มาสวยมากเลยพี่900จ้ะพี่จ๋า900นะจ๊ะ ต่อมาเป็นแหวนนะจ๊ะพี่อันนี้แหวนใส่ได้จริงนะใส่ได้จริงเลยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูเลยแหวนหลวงปู่ทวดนะคะพี่วัดช้างให้นะพี่นะเดี๋ยวใส่ให้พี่ดูเลยว่าใส่ได้จริงด้วยนี่พอดีนิ้วเลยนี่พี่ใส่ได้เลยพี่ผู้ชายก็ใส่ได้นะ54ถึง56ใส่ได้นะพี่นะ นี่ขอที่900เลยค่ะพี่เป็นเนื้อเงินเก่าอ่ะพี่นะใส่จนดำแบบนี้แล้วนี่เป็นลงยาสีน้ำเงินขอที่900นะคะพี่54ถึง56ใส่ได้แน่นอนนะคะนิ้วนัด อยู่ที่ประมาณนั้นนะจ๊ะพี่จ๋านี่ลองให้พี่ชมนะว่าใส่ได้แน่นอนเลย900นะคะพี่ขอราคาที่900บาทแหวนสวยมากจ้าต่อมานะจ๊ะพี่ มาชม พระมีราคาสูงหน่อยนะพี่นะเริ่มที่สมเด็จองค์นี้ก่อนเลยพี่ นี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่ไม่น่าพลาดเลยนะจ๊ะสวยมากจ้ะสมเด็จองค์นี้งามมากเลยจ้ะพี่งามจริงๆจ้ะ ชมให้ดีนะนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะพี่สวยแบบนี้เลย 1,200 นะจ๊ะพี่นี่ 1,200 สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ 1,200 นะคะพี่สำหรับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ 1,200 นะจ๊ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่อันนี้ใส่ตลับมาเรียบร้อยสวยเช่นกัน นี่นะคะพี่แป๊บหนึ่งนะคะพี่ แป๊บหนึ่งนี่จ้าพี่สวยเช่นกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสวยเช่นกันเลยสวยงามขนาดนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่วัดระฆังนะจ๊ะ ชมพี่ชมใกล้ๆนะเนื้อหาแบบนี้เลย นี่ถือว่าสวยมากพี่ จ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ 1,200 นะคะพี่ขา 1,200 เดี๋ยวใส่ตลับให้พี่ดูนะตลับยิ่งสวยพี่ตลับสวยสุดเลยพี่ นี่ใส่ตลับให้พี่ดูนะคะเบาๆเนาะเดี๋ยวพาจะเป็นรอยนี่จ้ะพี่จ๋าใส่ตลับมาแล้วสวยขนาดนี้เลยจ้ะพี่ตลับหนาๆเลยจ้ะพี่ นี่เป็นเงินชุบหน้านะคะพี่ขาใส่แล้วก็ตรงนี้จ้ะพี่ใส่เขาเรียกอะไรใส่เข็มเข้าไปพี่สวยมากเลยทั้งตลับนะจ๊ะพี่ทั้งตลับเลยอยู่ที่ 1,500 ถ้าไม่เอาตลับ 1,200 เท่านั้นนะจ๊ะพี่องค์ไหนก็ได้พี่ชอบนะให้ใส่ตลับให้ได้เลยนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ขาแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะนี่จ้ะ นี่สิงติดปีกนะจ๊ะพี่นี่ หลวงพ่อหอมนะจ๊ะพี่คชสิงห์นะพี่นะติดปีกไงพี่นะเลี่ยมเงินมาหนาๆเลย 2,500 ลงยาเรียบร้อย 2,500 นะจ๊ะพี่ฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะจ๊ะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็นคชสิงห์นะคะพี่สวยงามเช่นกันเลี่ยมเงินมาหนาๆเลยนะจ๊ะพี่ 2,500 เช่นกันจ้ะพี่สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสวยสุดสุดที่สวย <laughs> จ้ะพี่ 2,500 ต่อมานะคะพี่เป็นชิ้นนี้เลย จ้าพี่จ๋า นี่จ้าสวยที่สุดสุดจะสวย นานแสนนานนะพี่กว่าจะได้มานะขอพูดหน่อยนะขอบรรยายหน่อยนะพี่นะเดี๋ยววันนัดพูดมากเลยพี่สวยจริงๆหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นงานะคะพี่เดี๋ยวจะให้พี่ดูนะว่าขนาดเท่าไหนนะนี่อันนี้หลวงปู่ทวดนะคะพี่ดูนะเป็นงาแกะ องค์หลวงปู่ทวดนะจ๊ะ แล้วพี่ก็หาที่ไหนไม่ได้หรอกมีที่นัดที่เดียวแน่นอนเลยนี่เหรียญ10นะสวยงามแบบนี้นะคะพี่เป็นงานะจ๊ะพี่ 1,800 จ้ะพี่สวยมากเป็นงานะพี่นะเป็นของเก่าด้วยเป็นงาด้วยนะจ๊ะพี่ 1,800 นะจ๊ะพี่ประกันงาเลยนะจ๊ะพี่ 1,800 นะอันนี้นัดเหมาได้ติดมาเลยนะจ๊ะพี่ 1,800 จ้ะต่อมานะคะพี่หามาชมรายการพระเลี่ยมทอง นี่จ้ะพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่พิมพ์ใหญ่นะจ๊ะ นี่งดงามแบบนี้ทองหนาๆแบบนี้รีดสวยๆเลยพี่เจ้าของเดิมเก็บอย่างดีเลยพี่นี่ เนาะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องเอามาปล่อยนะพี่เนาะพี่ท่านใดมีกำลังเช่าหานะพี่นะสวยมาก 12,000 ค่ะสมเด็จนะจ๊ะองค์ที่1เลี่ยมทอง 12,000 ตามด้วยหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋านี่หลวงปู่ทวดนะจ๊ะ นี่จ้า วัวรอบนะจ๊ะพี่นวะนะพี่นะเลี่ยมทองสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ไม่ควรพลาดเลย 12,000 เช่นกันจ้าราคาเดียวเลยนะจ๊ะ เหรียญจ้า เหรียญหลวงพ่อกวยนะจ๊ะลมดำนะจ๊ะสวยนะจ๊ะมีรอยจานะจ๊ะนี่ชัดเจนแบบนี้เลย นะจ๊ะพี่ สวยมาก เหรียญที่1นะ 12,000 เช่นกันจ้าเหรียญที่1เหรียญที่2นะคะพี่เป็นทอง3 บาทนะคะพี่ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่นี่เลี่ยมทองมาสวยๆเลยจ้ะพี่ 12,000 เช่นกันนะจ๊ะพี่ไม่ต้องกังวลนัดบอกราคาชัดเจน 12,000 นะจ๊ะพี่จ๋าจ้าพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะคะพี่เสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เลี่ยมทองนะคะพี่ สวยแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า 12,000 เช่นกันนะจ๊ะพี่ ราคาไม่ชัดเจนยังไงถามได้เลยนะคะพี่แต่นัดคิดว่านัดแจ้งทุกรายการนะคะพี่ 12,000 นะสำหรับพระเลี่ยมทองมีด้วยกัน5องค์นะคะ EP นี้สำหรับพี่ๆนะที่เข้ามาชมใหม่นะคะฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดหน่อยนะจ๊ะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะเวลาที่นัดทำคลิปนะจ๊ะพี่วันนี้นะคะฟังแล้วไม่ชอบไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่เผื่อวันไหนพี่ถูกใจชิ้นไหนสามารถทักหานัดได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ